สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อมจะมาสอนทำว่าวแปลกๆนะคะ นั่นก็คือว่าวกระสือค่ะ ชิ้นแรกจะเรียกว่าส่วนกลางนะคะ ชิ้นที่สองจะเรียกว่าปีก ซึ่งจะเหลาให้บางๆเพื่อที่จะโค้งได้แบบนี้นะคะ ไปดูวิธีการประกอบกันเลย ขั้นตอนแรกมัดปีกให้เป็นวงกลมแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลย มัดให้แน่นเลยนะคะ ต่อมามัดปีกเข้ากับส่วนปลายของไม้ส่วนกลางแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ โดยจะแบ่งให้เป็นครึ่งวงกลมพอดีนะคะ แล้วทำการมัดด้านล่างเหมือนกันเลยค่ะ หลังจากนั้นมัดปีกด้านล่างติดกับส่วนปลายของไม้ส่วนกลางแบบนี้นะคะ แล้วทำการวัด แล้วมัดอีกข้างหนึ่งค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยในส่วนของโครงว่าวแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาเป็นขั้นตอนการติดกระดาษค่ะ โดยจะวางโครงว่าวไว้บนกระดาษแบบนี้นะคะ แล้วทำการตัดกระดาษให้ห่างจากขอบสองเซนติเมตรค่ะ เสร็จแล้วทำการทากาว แล้วติดได้เลยค่ะ ซึ่งจะทำแบบนี้จนรอบตัวว่าวเลยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นทำการตกแต่งหน้าตาแล้วติดหางทำให้เหมือนไส้เลยนะคะ แค่นี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ